สปัน หมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขา ที่ใครได้เข้ามาแล้วต้องหลงเสน่ห์ จุดหมายของใครหลายๆคน ที่อยากเข้ามาสัมผัสที่นี่สักครั้ง สปันหน้าฝน ผมว่ามันลงตัวที่สุดแล้ว
ก็จะถึงสปันก็ประมาณ 2 ชั่วโมงหรือ 3 ชั่วโมงประมาณนี้ครับ หลังจากที่ น่านเราติดกันอยู่ที่นั่น 2 คืนนะครับ เราไปดูทางข้างหน้าดีกว่านะครับว่า จะสวยหรือเปล่านะ
หลังจากที่เราต้องเผชิญเหตุน้ำท่วมติดอยู่ที่น่านถึง 2 วัน 2 คืนนะครับ เช้านี้เราก็ ถือโอกาสลองขับขึ้นมาดูนะครับว่าจะไปกันได้ไหม
นี่เป็น ร้าน ระหว่างทางคาเฟ่นะครับ
จุดแรกที่เราแวะกันนะระหว่างทางคาเฟ่นะครับ จุดนี้ก็ วิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ ด้านล่างเป็นน้ำตกด้วยนะครับ จุดที่น่าเสียดายก็คือจุดนี้นะครับ ถนนลอยฟ้านะครับ เป็นอีกจุดที่ผมตั้งใจจะบินโดรนนะครับ ตรงนี้แต่ว่าถนนแคบไปนิดนึงนะครับ ตอนขับรถขึ้นมาเราสวนรถใหญ่อยู่ก็เลยไม่อยากที่จะจอดขวางทางเขานะครับ ขับขึ้นมาได้พักหนึ่งก็เจอที่พักรถนะครับตรงนี้ ลองบินโดรนขึ้นดูก็ไม่ผิดหวังครับ ได้ฟีลบรรยากาศที่เห็นภูเขาแล้วก็ บรรยากาศถนนคดเคี้ยวเลี้ยวรถที่สวยงามครับ และจุดมุ่งหมายถัดไปก็คือจุดชมวิว 1715 ครับ
ตรงนี้เราถึงจุด ชมวิว 1715 นะครับ ตอนนี้หมอกกำลังลงเลยนะครับ
วันที่พวกเราขึ้นไปกันคิดว่าจะไม่มีคนแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกแล้วก็น้ำท่วมครับ แต่ว่าคนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย และจุดมุ่งหมายต่อไปของเราก็คือบ่อเกลือโบราณนะครับ ระหว่างทางก็ระวังกันนิดนึงนะครับ ตรงนี้มีการสร้างทางแล้วก็ มีน้องแพะด้วยนะครับ
ตอนนี้เราถึงบ่อเกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดู บ่อเกลือโบราณกันนะครับ แล้วก็ว่าจะไปทำสปาสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่าจะเป็นยังไงมั่งนะครับ
ที่นี่ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเกลือขายนะครับ แล้วก็มีขนมมีของ ทานเล่นด้วยนะครับ และจุดมุ่งหมายปลายทางของเราคือสปันนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าการเดินทางของเราไม่ได้จองห้องไว้นะครับ แต่ว่าเรามาหาเอาข้างหน้านะครับ โชคดีที่ว่าได้ที่พักที่นี่นะครับ เจ้าของใจดีมาก
โอเคครับ เรามาถึงที่พักกันแล้วนะ คืนนี้เรามาพักกันที่นี่นะครับ ไปดูด้านในกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับที่นี่
ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีนะครับที่ว่าคนเขาแคนเซิลห้องกันไปเยอะนะครับ เพราะว่าขึ้นมากันไม่ได้นะครับ
แล้วอาหารเย็นนี่เป็นอะไรครับ
อาหารเย็นเดี๋ยวเราทำเป็นกับข้าวให้นะคะ
อาหารเหนือป่ะ
ไม่เหนือละค่ะอาหารกลาง
ตอนนี้พี่เขาพาดูห้องพักนะครับ
ไม่ได้มาทำการโปรโมทห้องพักที่นี่นะครับ แต่ว่าบรรยากาศที่นี่ต้องบอกว่าใครมาแล้วรับรองไม่ผิดหวังครับ ต้องบอกว่าห้องพักที่นี่อยู่กลางหุบเขาเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาแล้วก็แม่น้ำนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆหลังจากฝนตกไปนะครับ ก็ได้ฟีลที่ สบายมากเลยครับ ระหว่างรอทานอาหารเย็นนะครับ เราก็ออกมาเดินเล่นที่กลางหมู่บ้านนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าที่พักเพื่อทานอาหาร ต้องบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างนะครับ เสียดายที่ผมลืมถ่ายนะครับ หิวจนทานกันเพลินเลยนะครับ และนี่ครับบรรยากาศที่ผมบอกว่าฟินมาก นอนฟังเสียงจิ้งหรีด เสียงฝนเสียงกบนะครับ โอเค ไปนอนกันครับ เช้านี้ไม่อยากตื่นเลยนะครับ แต่ว่าต้องลุกขึ้นมานะครับ ไม่งั้น ผมไม่ได้ซึมซับบรรยากาศที่สวยๆแบบนี้นะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ได้ข้าวต้มร้อนๆ กาแฟ ร้อนๆนะครับ ต้องบอกว่ามันดีจริงๆครับ ผมก็เริ่มบินโดรนเก็บบรรยากาศหมอกช่วงเช้าๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ไม่ผิดหวังจริงๆครับเช้านี้ หมอกสวยมากครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่หยุดเวลาคาเฟ่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าใครมาที่นี่แล้วไม่มานะครับถือว่ามาไม่ถึงสปันนะครับ เรานั่งชมบรรยากาศที่หยุดเวลาคาเฟ่ใช้เวลาไป 3-4 ชั่วโมงเลยนะครับ จุดหมายของการเดินทางของแต่ละคนนั้นต่างกัน อุปสรรคและปัญหาที่เข้ามาก็ย่อมต่างกัน ปลายทางนั้นสำคัญเสมอ แต่ที่สำคัญไม่ต่างกันก็คือ ระหว่างทาง คุณได้อะไรบ้าง